หมดแล้ว เจ้าโวยเจ้าช้ำไม่ต้องขำสิ
ไม่ห่วงกูเลย
ช้ำช้ำช้ำดูแขนลูกลูก ลูก เดี๋ยว พี่ประคบประคบประคบ
เจ้าพี่เจ้าพี่ทำแบบนี้ได้ยังไงเจ้าพี่มาตบหน้าผมฉัน
ไม่ต้องห่วงนะ
ผมจะเป็นเมียเจ้าพี่มาตบหน้าผมจะเสียวดีๆต่อหน้าอีนันทยา
พี่จัดการให้ หยุด
ผมจะเป็นเมียหลวงเจ้าพี่ไม่ไว้หน้าผมฉันเลยทำแบบนี้ผมฉันไม่อยาก
หยุด เฮ้ยหยุด หุบปากเลย นันทยา
เจ้าพี่เบคะ
เจ้าเจ็บตรงไหนเดี๋ยว
เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวหม่อมฉันไม่อยากคนอื่นมายุ่งเกี่ยวด้วยหวังว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้
ฮะ
คงจะเกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายนะเบคะ
ได้ได้เดี๋ยว
เพราะถ้ามีครั้งต่อไป หม่อมฉันนันทยา ไม่ยอมเด็ดขาด
มาสิ
ตายตายหนู
มาสิ
ป้า
อุ้ย
ป๊า
ปาสั่นปะ
โอ้โหโอ้โห
อุ้ย
ป้าขา
ไอ้แก่ โอ้โห
จ้า
ป้าเลือกเอาก็แล้วกันนะ
จ้า
ว่าป้าเนี่ยจะชอบสาวไซส์ เอ็กซ์ เอส หรือว่าจะชอบ เอ็กซ์ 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 แอล นะ
โอ้โหเอ็กรัวเลยเออเออเฮ้ยใจเฮ้ยปล่อยปล่อย
โอ้โห
ปล่อยพี่ขายปล่อยไม่ได
โอ้โห
้
ปล่อยให้ปล่อยเขาไปมีผัวดีๆเถอะ
เฮ้ย
ให้เขาไปมีอนาคตดีๆเถอะพ่อคุณ
ผู้ชายคนนี้ดีที่สุดในโรงลิเกแล้ว
โอ้โห ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาด่า
ในประเทศไทยหาไม่ได้ผู้ชายเยี่ยงข้าพเจ้า
ใช่สิเป็นคนดีที่หายาก
ทำไมหรือ
เมื่อเช้ายังหาไม่เจอเลย
ใส่บาตร ใส่บาตรตอนเพล เช้าของ